รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนรายการโดย ร้านอาหารคุณสาหร่าย จังหวัดชุมพร ความสะดวกสบายของท่านคืองานบริการของเรา
สนับสนุนโดยโรงหล่อพระพุทธธาดา และร้านมุกน้ำเพชร รับหล่อพระสร้างวัตถุมงคล บริหารงานโดยดร.สุภัทราสุวรรณตานนท์โทรศัพท์ 0818807550
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการวิถีธรรมวิถีไทย พบกันเป็นประจำทุกเช้าวันเสาร์ทางททบ 5 เรื่องของสภาพภูมิอากาศที่เปลี่ยนแปลงไป ฝนอาจจะทิ้งช่วงนะคะ เรื่องของการทำเกษตรกรรมเนี่ยหากว่ามีวิธีการในการดูแล หรือว่าการนำเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ก็จะเป็นประโยชน์มากสำหรับวันนี้นะคะ เราก็มีธรรมะดีๆนะคะ แล้วก็สิ่งที่น่าสนใจมาฝากกับคุณผู้ชมเช่นเคยไปรับชมกันเลยค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ชมรายการวิถีธรรมวิถีไทยนะครับพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับสกลเดชครับวันนี้เป็นงานพิธีหลายอย่างนะภายในวัดพระบรมธาตุวรวิหารนะครับตำบลชัยนาทอำเภอเมืองจังหวัดชัยนาทนะครับพบกับผมเช่นเคยนะครับเดี๋ยวเราจะไปพาท่านผู้ชมที่มีแรงบุญแรงศรัทธากันนะครับไปร่วมบุญกันนะครับและวัดนี้เป็นวัดที่พระคุณเจ้ามีงานเททอง รอยพระพุทธบาทด้วยนะครับเอาละครับข้างในจะเป็นยังไงเดี๋ยวติดตามผมสกลเดชเข้าไป ชมบรรยากาศข้างในว่าภายในวัดแห่งนี้มีอะไรกันบ้างและไปกราบพระคุณเจ้าที่เมตตาปราณีแก่สาธุชนคนใจบุญจะบอกกล่าวเล่าสิบให้สาธุชนคนใจบุญรับทราบและมาเที่ยวชมวัดและมาสักการะบูชาองค์พระธาตุกันนะครับขอเชิญนะครับท่านผู้ชมนะครับ
ขอเจริญพร ท่านสาธุชน ผู้ ใจบุญทุกท่าน ที่รับชมรายการ วิถีธรรมวิถีไทย อาตมาพระราช วชิระกิจจาธร เจ้าวาดวัดพระบรมธาตุวรวิหาร อำเภอเมืองจังหวัดชัยนาทเนื่องจากว่าวัดพระบรมธาตุเนี่ย น้อยคนที่จะรู้จักโยม ซึ่งเป็นวัดที่เก่าแก่ มีอายุ ยาวนานมาก 1,500 กว่าปีสมัยศรีวิชัย โดยเฉพาะอย่างยิ่งพระบรมสารีริกธาตุบรมธาตุเจดีย์ศรีชัยนาทเนี่ย มีอายุต้อง 1,500 กว่าปีโยม ตามประวัตินั้นสร้างโดยพระเจ้าศรีธรรมโศกแห่งนครศรีธรรมราช ได้บรรจุพระเกศธาตุในส่วนของ กระหม่อม ซึ่งตามประวัติว่า พระนางเลือดขาวหรือเจ้าแม่เลือดขาวนั้นได้อัญเชิญมาจากเมืองศรีลังกา3 องค์ ก็ เอาไปประดิษฐานที่เมืองนครศรีธรรมราช1 องค์ พระธาตุชยา1 องค์และ เมืองชัยนาทอีก1 องค์เนี่ย คร่าวๆนะญาติโยม วัดพระบรมธาตุบริวิหาร เมืองชัยนาทนั้น มีอายุยาวนานแล้วก็ได้รับการอุปถัมภ์บำรุง จากเจ้าฟ้ามหากษัตริย์หลายพระองค์หลายยุคหลายสมัย ขอเชิญชวนนะญาติโยม ที่ผ่านไปผ่านมานะขึ้นเหนือร่องใต้อะไรก็ผ่านไปผ่านมาอย่าลืม มาไหว้ พระบรมสารีริกธาตุที่ศักดิ์สิทธิ์แวะวัดพระบรมธาตุมาแวะมาเวียนมากราบมาไหว้เพื่อขอศีลขอพรกับพระบรมสารีริกธาตุพูดถึงพระธาตุเนี่ยจะดีเรื่องหน้าที่การงานโยม หน้าที่การงานนี่ชั้นหนึ่งเลยถ้าโยมมีปัญหาเรื่องหน้าที่การงานกิจการไม่ดีแล้วก็ โยมขอพรท่าน ขอเรื่องงานก็หวังใจว่าทุกท่านนั้นจะได้มีโอกาสมานะ กราบ เพื่อขอพรพระบรมธาตุแล้วก็นำน้ำพุทธมนต์ที่ศักดิ์สิทธิ์เอาไปใช้นะเพื่อเสริมบุญเสริมบารมีแก่ท่านทั้งหลายสุดท้ายนี้ อาตมา ขออนุโมทนาต่อทางคณะรายการทุกท่าน ขออำนาจคุณงามความดีคุณพระศรีรัตนตรัย คือด้วยพุทธานุภาพธรรมานุภาพพระสังฆานุภาพเทวตานุภาพอานุภาพของเหล่าเทวดา ที่ปกป้องคุ้มครองรักษาประเทศชาติพระศาสนาวัดวาอาราม ดวงวิญญาณศักดิ์สิทธิ์มีฤทธิ์เจ้าคุณสมเด็จพระจันทร์โต หลวงพ่อเงินหลวงปู่สุขพ่อช้าง พ่อรุ่นพ่อนวมอดีตเจ้าวาดทุกผู้ทุกนาม จงปกป้องคุ้มครองรักษา ให้ญาติโยมสาธุชนผู้ชมรายการทุกท่าน ประสบอิทธิพลที่พึงปรารถนา คิดสิ่งหนึ่งประการใดที่เป็นไปในทางที่ชอบประกอบด้วยธรรม ขอความคิดความดำรินั้นจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จโดยฉับพลันทุกคนทุกท่านเทอญขอเจริญพร
อาจารย์น้ำค้างแก้วลื่น เจ้าของและได้บุกเบิกสร้าง วังเศรษฐีนาคราช ตั้งอยู่บ้านเลขที่ 226/26 หมู่ 4 ตำบลบางพระ อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี ซึ่งสมัยก่อนเป็นซุ้มก่อสร้างเก่าๆ ได้มีแรงบันดาลใจที่อยากจะทำสถานที่ปฏิบัติธรรม ปลดทุกข์ เป็นที่พักพิงกับทุกๆคน จึงได้ร่วมมือกับคุณสหคุณโพโชติซึ่งในขณะนั้นมีเงินแค่ 14 บาท จึงได้อธิษฐานให้ปู่ย่านาคราช โดยเริ่มสร้างองค์ปู่ศรีสุโธและแม่ย่าปทุมมา ด้วยความศรัทธาของอาจารย์น้ำค้างที่มีต่อปู่ย่า จึงสร้างจนสำเร็จไป2องค์และมีทุนทรัพย์มากขึ้น และได้เริ่มสร้างองค์อื่นทีละองค์เพื่อเป็นที่ยึดเหนี่ยวทางจิตใจ และกราบไหว้จากลูกศิษย์ซึ่งอาจารย์น้ำค้างเป็นคนขยันทำบุญนำสวดมนต์เป็นประจำ และเป็นคนที่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แจกโรงทานปฏิบัติธรรม สวดมนต์ไหว้พระ ทำให้เกิดโชคต่างๆ ในหน้าที่การงานจนสามารถมีลูกศิษย์สนับสนุนในการสร้างวังเศรษฐีนาคราชจนสำเร็จ อาจารย์น้ำค้างแก้วลื่น มีรูปปั้นภายในตำหนักและบริเวณสวนหย่อมอย่างสวยงามเช่น หลวงปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมา พญานาคาพญานาคีท้าวเวสสุวรรณ พระพิฆเนศ พระแม่อุมาเทวี แม่ย่าโม และองค์อื่นๆอีกมากมายมีจัดไว้ในสวนหย่อมที่สวยงาม เพื่อเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจต่อผู้มาพบเห็น นอกจากนี้อาจารย์น้ำค้างยังมีการลงหน้าทอง ดูไพ่ยิปซีสวดมนต์และแจกลงทานทุกวันพระ มีข้าวสาร100 กิโล ผลไม้100 กิโล และไข่ดิบ ผู้ที่สนใจร่วมบุญลงทาน หรือช่วยเหลือสังคม สามารถติดตามกิจกรรมดีๆได้ที่เพจ วังเศรษฐีนาคราช หรือโทรปรึกษาโทร 0926614542 สร้างบุญทำความดีณวังเศรษฐีนาคราช
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวน้ำค้างแก้วลื่นค่ะ เป็นเจ้าของวังเศรษฐีนาคราชชลบุรีนะคะ วังนี้ก็มีการลงหน้าทอง มีการดูไพ่ยิปซี แล้วก็ปฏิบัติธรรมสวดมนต์ไหว้พระค่ะ แล้วก็จะมีแจกโรงทานนะคะ ทุกๆวันพระ ข้าวสาร 100 กิโล ผลไม้ 100 กิโล และไข่ดิบค่ะ วังที่นี่ทำมาจากใจ ทำมาด้วยกำลังเราสองคนกับคุณสหคุณโพธิโชตินะคะ
สวัสดีครับ ผมนายสาคุณภูริโชตินะครับ เป็นแฟนของคุณน้ำค้างแก้วลื่น หรือว่าเจ๊น้ำค้างนี่แหละครับผมคือผมก็เป็นตัวแทนในการสวดมนต์ทุกๆวัน ไม่เว้นจากวันพระก็สวดนะครับ คือเป็นผู้นำนะครับเพื่อง่ายนำสวดนำอะไร ศาสนิกชนทุกคนประชาชนเขาก็มาสวดมนต์ด้วยกันนี่แหละครับผม
สถานที่แห่งนี้นะคะ ที่แรกเลยทำจากที่บ้านค่ะ ตั้งองค์ปู่องค์ย่าไว้หน้าบ้านนะคะ จากเงินที่ไม่มีนะ แต่ก็อยากทำจนเงินในบัญชีเหลือ 14 บาท พี่น้ำเป็นคนมีโชค ก็ได้วางมาค่อยๆทำทีละองค์2องค์3องค์วังนี้ทำเสร็จ 7 วันค่ะ ก็อยากให้ทุกๆคนที่ศรัทธานะคะ เข้ามากราบไหว้องค์ปู่องค์ย่ามาขอพรเอาค่ะ รูปปั้นที่เห็นทั้งหมดในนี้นะคะ มีอยู่หลายพระองค์ค่ะ มีทั้งท้าวจตุโลกบาลทั้ง4พ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมาพญานาคาพญานาคี แล้วก็มีท้าวเวสสุวรรณองค์พระพิฆเนศมีพระแม่อุมาเทวีอยู่ในเรือนอีกเรือนหนึ่งค่ะ ตั้งพิกัดมาค่ะ วังเศรษฐีนาคราชชลบุรีนะคะ 226/26 หมู่ 4 ตำบลบางพระ อำเภอศรีราชาค่ะ เบอร์โทรนะคะ 0926614542 ค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อเด็ดเดี่ยวบุญมานะครับ ส่วนหนึ่งพี่น้ำก็เป็นคนชอบทำบุญนะครับ เราก็รักในพระพุทธศาสนานะครับ ก็ได้ทำบุญร่วมกัน แล้วก็มีความศรัทธาในองค์ปู่ศรีสุโธย่าศรีปทุมมาด้วยนะครับ องค์พญานาคมาที่วังแห่งนี้นะครับ ก็พี่น้ำนะการที่เราได้มาสวดมนต์ก็ทำให้เรามีความสุขทางใจเนาะที่ได้มาสวดมนต์ด้วยกันนะครับ
ชื่อหงฟ้านางรำนาคราชนะคะ ก่อนจะมาเป็นนางรำก็คือเป็นแม่ค้าธรรมดาธรรมดาเลยค่ะ คือได้มารู้จักวังนี้นะคะ แล้วก็ได้เข้ามากราบไหว้ปู่ย่า ลองขอบารมี ว่าถ้าอยากให้หนูเป็นนางรำเนี่ยค่ะ ก็ต้องให้หนูมีความประสบความสำเร็จ ทีนี้หนูก็ได้โชคลาภมาค่อนข้างที่จะเยอะมากพอสมควรจนเราคิดว่าปู่ย่าคงอยากให้หนูรำจริง ๆ ก็เลยได้มารำแล้วทีนี้ก็เริ่มมีผู้คนรู้จักก็คือจุดกำเนิดคือจากที่นี่พี่น้ำค้างให้รำแล้วก็เลยรำมาตลอดเลยค่ะ
ห้องอาหารคุณสาหร่ายจังหวัดชุมพรจุดพักรถทัวร์สายใต้สินค้าโอท็อปของฝากมากมายบริการ 24 ชั่วโมงห้องน้ำสะอาดห้องละหมาดพร้อมห้องกาแฟสดที่จอดรถกว้างขวางเดินทางลงใต้อย่าลืมแวะห้องอาหารคุณสาหร่ายจังหวัดชุมพรแล้วท่านจะประทับใจไม่รู้ลืมความสะดวกสบายของท่านคืองานบริการของเราโทร 077-547-223 ถึง 6
กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้วางแผนการพัฒนาด้านภาคการเกษตร โดยดำเนินงานภายใต้โมเดลเศรษฐกิจ BCG โมเดลซึ่งมีเป้าหมายเพื่อให้การทำเกษตรกรรมเป็นอาชีพที่สร้างรายได้สูง จากการผลิตสินค้าทางการเกษตรที่มีอัตลักษณ์และความหลากหลาย รวมถึงยังกำหนดราคาขายได้ตามคุณภาพของผลผลิต โดยมุ่งเน้นการส่งเสริมระบบเศรษฐกิจที่ใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่า และเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม
BCG Model เป็นระบบการพัฒนาเศรษฐกิจแบบองค์รวม ที่มุ่งเน้นการพัฒนาหลัก 3 เศรษฐกิจไปพร้อมกัน ได้แก่ เศรษฐกิจชีวภาพ เป็นการนำความรู้ เทคโนโลยี และนวัตกรรม มายกระดับฟาร์มให้ได้มาตรฐาน ตามหลักการปศุสัตว์อินทรีย์ และนำมาสร้างมูลค่าเพิ่ม ให้แก่สินค้าเกษตรกรรม เชื่อมโยงกับหลักเศรษฐกิจหมุนเวียน ที่คำนึงถึงการใช้ทรัพยากรให้เกิดความคุ้มค่า และได้ประโยชน์สูงสุด ซึ่งทั้งสองเศรษฐกิจนี้จะอยู่ภายใต้หลักเศรษฐกิจสีเขียว ที่เน้นการพัฒนาเศรษฐกิจโดยมุ่งเน้นการแก้ไขปัญหามลพิษเพื่อความยั่งยืนของทรัพยากรและสิ่งแวดล้อม
สำหรับ BCG โมเดลเนี่ยมันก็คือวาระแห่งชาติของประเทศไทย กรมปศุสัตว์เนี่ยได้นำรูปแบบการขับเคลื่อนเศรษฐกิจแบบ BCG โมเดลเนี่ยมาใช้ในการขับเคลื่อนด้านปศุสัตว์ วัตถุประสงค์ของการนำโมเดลนี้มาใช้เนี่ยเรามีวัตถุประสงค์ตามหลักอยู่ 3 อย่าง อย่างแรกก็คือเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตทางด้านปศุสัตว์ก็คือลดต้นทุนนะครับเพิ่มปริมาณเพิ่มคุณภาพ อย่างที่2เนี่ยก็คือสร้างมาตรฐานเพื่อให้เกิดความปลอดภัยมั่นใจในการทำตลาดนะครับ อย่างที่3เนี่ยเราจะเพิ่มมูลค่าสินค้าปศุสัตว์ให้มีมูลค่าสูงขึ้นเป็นระดับพรีเมียม เป้าหมายที่คาดว่าจะได้รับเนี่ยก็คือเกษตรกรมีรายได้สูงขึ้น แล้วก็สินค้าปศุสัตว์ของไทยเนี่ยเป็นสินค้าระดับพรีเมียมนะครับนอกจากขายในประเทศแล้วเนี่ยอนาคตจะส่งไปต่างประเทศ แล้วก็การดำเนินงานด้านปศุสัตว์เนี่ยต้องเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม เพิ่มความปลอดภัยสร้างความมั่นใจให้ผู้บริโภค และก็ได้สินค้าพรีเมียมที่ทำให้มูลค่าสูงขึ้น
องค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์ร่วมกับทุกภาคส่วน จัดงานอินทผลัมแอนด์บอลลูนปีที่ 4 เพื่อส่งเสริมให้เกษตรกรนำผลผลิตอินทผลัมพร้อมผลไม้หลากหลายมาจำหน่าย ถึงมือผู้บริโภคโดยตรงที่สำคัญได้ช็อปชมชิมแชะกับกิจกรรมอันมีสีสันของบอลลูน ในงานนี้จะได้เห็นว่าลูกจูงมือแม่ หรือผู้ปกครองมาชมงานและก็จับจ่ายสินค้า ภายในงานยังมีการแสดงบนเวที และที่สำคัญช่วงนาทีทองจับ แจกแลกซื้อสินค้าภายในงานสนุกสนาน ในวันที่ 11-13 สิงหาคม ที่สนามข้างองค์พระตรงข้ามอบจ.ความสุขที่ไม่ต้องรออบจ.เขาจัดให้ท่านผู้ชม
วันนี้เนี่ยท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดท่านอัครเดชทองใจสดเนี่ยท่านก็กรุณานำทั้งสองกิจกรรมซึ่งเป็นจุดเด่นซึ่งเป็นอัตลักษณ์ของจังหวัดเพชรบูรณ์ของเรามาสู่งานอินทผลัม and Balloon Festival อินทผลัมเนี่ยก็คือเป็นพืชเศรษฐกิจตัวใหม่ของเราวันนี้เองเนี่ยเกษตรกรก็นำผลผลิตอินทผลัมเป็นหลักแต่ก็ยังมีพืชเศรษฐกิจด้านตัวอื่นอีกที่เอามาส่งเสริมการนำบอลลูนมาเป็นจุดเช็คอินเพื่อให้ประชาชนหรือพี่ น้องๆเนี่ยเขามีความสุขในงาน
ก็เป็นที่น่าภาคภูมิใจนะครับเพราะว่าองค์การบริหารส่วนจังหวัดเองเรามีโอกาสในการที่จะเป็นช่วยเหลือ
เรียนเชิญครับท่านพระสุธาวิชัยธนพัฒน์นะครับ
นะครับเกษตรกรโดยการจัดกิจกรรมลักษณะนี้นะฮะเพื่อให้ผู้บริโภคนั้นนี่มาพบตัวเกษตรกรเอง
ท่านนาย กเสกสรรนิยมเพ็งครับนายกเทศมนตรีเมือง
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่รับชมรายการวิถีธรรมวิถีไทยทางช่องททบ5ทุกเช้าวันเสาร์นะคะวันนี้น้องจิ๊บก็ดีที่วัดศรีจันทร์ภาวนารามตำบลสามชุกอำเภอสามชุกจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะวันนี้ก็เป็นงานพุทธาภิเษกนะคะและได้มีพระอาจารย์เกจิมากมายนะคะได้มาร่วมนั่งปกอธิษฐานจิตภายในโบสถ์นะคะวัดศรีจันทร์ภาวนารามเดี๋ยวตามน้องจิ๊บเข้าไปชมบรรยากาศภายในงานพิธีของวัดศรีจันทร์ภาวนารามว่าจะมีพิธีอย่างไรบ้างเดี๋ยวตามน้องจิ๊บเข้าไปชมบรรยากาศภายในงานกันเลยค่ะ
เชิญพรญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ที่ได้มาร่วมงานในวัน ที่ 27 ของวัดศรีจันทร์ภาวนาราม ซึ่งได้นัดหมายกัน ทำพิธี เมื่อเช้านี้ก็ได้ทำบวงสรวงเทพเจ้า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สถิตสถานอยู่ใน มนุษย์โลก ส่วนใหญ่ก็คือทำมาปกป้องคุ้มครองที่วัดศรีจันทร์ภาวนาราม แล้วก็ขออนุโมทนาช่อง 5ที่ได้มาทำรายการสัมภาษณ์ ที่วัดศรีจันทร์ มีการ ปลุกเสกพระ มีการปลุกเสก พยัญ มีการปลุกเสก มีด ตัดหวายลูกนิมิต แล้วก็ ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายมีมาร่วม มีพระ เกจิอาจารย์ทั่วประเทศ มานั่งปรกอธิษฐานจิต นี่มีดตัดหวายของวัดศรีจันทร์ภาวนารามตำบลสามชุกอำเภอสามชุก จังหวัดสุพรรณบุรี ก็อยาก จะมีใครอยากจะติดต่อ หรือว่าจอง มีดตัดหวายของวัดศรีจันทร์ภาวนารามนั้น ก็ขอ ติดต่อ มาทางวัดนี่ก็ได้ หรือว่ามาติดต่อไปทางนายกเทศมนตรี ของตำบลสามชุกอำเภอสามชุกจังหวัดสุพรรณบุรีนี่ก็ได้ วันที่ 4 มกราคม พ.ศ. 2567 เป็นการที่สิ้นสุดก็อยากจะชักชวนญาติโยมมาติดต่อ จองมีดตัดหวายพร้อมๆกัน ถ้าเลยวันที่นี้ไปแล้วก็เป็นอันว่าหมดสิ้นสุดไป ก็ขออนุโมทนา
ขอขอบคุณ แขกผู้ใจบุญใจศรัทธาที่มาร่วมงานพิธีงานปลุกเสก ในวันนี้ก็ดีใจเป็นอย่างสูงที่ทางวัดศรีจันทร์ได้มีพิธีงานปลุกเสกต้องเริ่มต้องพิธีตอนเช้าจนถึง ตอนเย็น วันนี้ก็มีศิษยานุศิษย์ได้มา บูชาพระรัตนตรัยแล้วก็ มาร่วมงาน และก็ดีใจเป็นอย่างสูงที่เราพิธีปลุกเสกในวันนี้เป็นวันพฤหัสเป็นวันดีและต่อไปก็จะเป็นงานปิดทองฝังลูกนิมิตวันที่ 27 ธันวาคมถึงวันที่ 4 มีงานตัดมีดพระพัทธสีมาก็ดีใจและก็ขอขอบคุณแขกผู้เกียรติและขอขอบคุณพระคุณเจ้าที่ได้มานั่งจิตอธิษฐาน มีทั้งหลวงปู่สมบูรณ์หลวงปู่ วัดศรีจันทร์และก็เจ้าคณะจังหวัดวัดพนัญเชิงคุณพระอาจารย์ออสวัดสายไหมขอขอบคุณพระอาจารย์วัดผู้น้อยวัดเศรษฐีละทองขอบคุณท่านเจ้าคุณแวว วัดพนัญเชิงและก็ขอขอบคุณวัด ฤาษีตากไฟ ขอขอบคุณ วัด หนองพนาคหลวงพ่อดุยและขอขอบคุณเกจิอาจารย์ชื่อดังที่อยู่ในพิธีในวันนี้ขอบคุณวิถีธรรมวิถีไทยช่อง 5 ที่ได้มา ออกรายการให้กับผม ขอขอบคุณอย่าลืมนะครับวันที่ 27 ธันวาคม ถึงวันที่ 4 มกราคม พ.ศ. 2567 ครับมีงานตัดหวายลูกนิมิตก็ขอให้พ่อพระพี่น้อง มาจองมีดตัดหวายกันได้เลยครับก็ขอขอบคุณเป็นอย่างสูงครับที่ณวัดศรีจันทร์ภาวนารามครับผม
ห้องอาหารคุณสาหร่ายจังหวัดชุมพรจุดพักรถทัวร์สายใต้สินค้าโอท็อปของฝากมากมายบริการ 24 ชั่วโมงห้องน้ำสะอาดห้องละหมาดพร้อมห้องกาแฟสดที่จอดรถกว้างขวางเดินทางลงใต้อย่าลืมแวะห้องอาหารคุณสาหร่ายจังหวัดชุมพรแล้วท่านจะประทับใจไม่รู้ลืมความสะดวกสบายของท่านคืองานบริการของเราโทร 077-547-223 ถึง 6
คุณผู้ชมคะสำหรับในช่วงเมืองไทยน่ารู้วันนี้นะคะ เรามีกิจกรรมหลากหลายมาฝากกับคุณผู้ชมค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการท่องเที่ยว แล้วก็สาระอื่นๆนะคะ ซึ่งคุณผู้ชมสามารถเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมกิจกรรมได้ และมีสิทธิ์ลุ้นรับรางวัลด้วย มีอะไรบ้างนั้นไปติดตามรับชมกันเลยค่ะ
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยดันซอฟต์พาวเวอร์วัฒนธรรมอาหาร เมนูผัดกะเพราอาหารจานด่วนประจำชาติ ต่อยอดเปิดเวทีมหกรรมกะเพราเขย่าโลก ผัดกะเพราไทยแลนด์แชมเปี้ยนชิพกำหนดจัดงาน World กะเพราไทยแลนด์กลางปี 2023 ระหว่างวันที่ 25-27 สิงหาคม 2566 ตั้งแต่เวลา 15 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกา ณ บริเวณริมคลองผดุงกรุงเกษมหัวลำโพง เปิดโอกาสให้นักท่องเที่ยวและเหล่าผู้ที่ชื่นชอบการกินได้ลิ้มลองรสชาติความอร่อยของเมนูกะเพราที่หลากหลาย พร้อมค้นหายอดฝีมือผัดกะเพราชิงแชมป์ประเทศไทย ชิงเงินรางวัลรวมกว่า 1 ล้านบาท
เป็นเรื่องของการที่จะสนับสนุนเรื่องซอฟต์พาวเวอร์โดยเฉพาะเรื่องของอาหารให้เป็นที่รู้จักมากขึ้นโดยเฉพาะเมนูกะเพราถ้ากะเพราเป็นที่รู้จักเกินมากขึ้นเป็นเมนูที่ได้รับความสนใจเพิ่มมากขึ้นก็จะช่วยส่งผลในเรื่องของการเร่งรัดการส่งออกผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะเรื่องอาหารผู้ชนะจะต้องมอบศูนย์ให้กับประเทศไทยก็จะทำให้กะเพราเป็นที่รู้จักและกะเพราก็จะเป็นสิ่งที่ทำให้สร้างรายได้ให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยไม่ว่าอยู่ในประเทศไทยหรืออยู่ในต่างประเทศก็ตามครับ
เจอกันอีกสักทีจะดีไหม ไปกันอีกสักทีก็ดีนะ มีเพียงหาดทรายสายลมสองเรา อยู่กันยันเช้าไม่เช้ามันไม่ถึง ร้องเพลงจีบกันเหมือนตอนปีหนึ่ง ให้มันซึ้งสุดๆ ให้มันซึ้งสุดๆ หัวใจ ไปเที่ยวกันอีกสักทีก็ดีนะ เที่ยวเมืองไทย Amazing ยิ่งกว่าเดิม
กองทุนพัฒนาผู้ประกอบการเทคโนโลยีและนวัตกรรม จัดพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือสำนักงานปลัดกระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม กับเครือข่ายร่วมพัฒนาผู้ประกอบการ ปีนี้รวมจำนวน 7 หน่วยงาน เร่งบ่มเพาะยกระดับพัฒนาศักยภาพผู้ประกอบการ ด้านเทคโนโลยีและนวัตกรรม พร้อมให้คำปรึกษาแก่ผู้ประกอบการที่ต้องการเงินทุนวิจัยพัฒนาต่อยอดสู่เชิงพาณิชย์ โดยมีศาสตราจารย์ดร.นายแพทย์สิริฤกษ์ทรงศิวิไลปลัดกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมเป็นประธานในการลงนาม
TED Fund เนี่ยเราเป็นหน่วยงานให้ทุนนะครับ เรามีนโยบายที่อยากจะกระจายโอกาสในการให้ทุนไปให้กับน้องๆในภูมิภาค เราก็เลยมีความจำเป็นที่ต้องทำงานร่วมกับ TED Fellow ซึ่งเป็นมหาลัยเป็นศูนย์บ่มเพาะ แล้วก็เป็นบริษัทเอกชนในภูมิภาคในการที่จะให้เขาได้ช่วยหาลูกค้าเข้ามาเพื่อที่จะรับทุน TED Youth Startup นะครับ ก็เลยเป็นที่มาของการลงนาม MOU นะครับ เราก็ช่วยกันบ่มเพาะ แล้วก็ช่วยเพิ่มฐานในการที่เขาจะเป็นผู้ประกอบการขึ้นมาได้ วันนี้มีเพิ่มมาอีก 7 หน่วยครับ
BOI จับมือสมาคมส่งเสริมการรับช่วงการผลิตไทย และ Informa Market ผนึกกำลังจัดงาน MIRA และ SubCon EEC 2023 เสริมแกร่งผู้ประกอบการในพื้นที่ภาคตะวันออก ปักหมุดศูนย์กลางการผลิต และจัดซื้อชิ้นส่วนในภูมิภาคอาเซียน งานแสดงสินค้าและบริการครบวงจร ที่รวมเอาเทคโนโลยีด้านการบำรุงรักษาของภาคอุตสาหกรรม เทคโนโลยีหุ่นยนต์อุตสาหกรรมระบบอัตโนมัติ และโซลูชันอุตสาหกรรมจากแบรนด์ชั้นนำพร้อมการแสดงชิ้นส่วนอุตสาหกรรมและเวทีเจรจาจับคู่ธุรกิจที่ครบวงจร ดันอุตสาหกรรมไทยเปลี่ยนผ่านสู่อุตสาหกรรมแห่งอนาคต ระหว่างวันที่ 6-8 กันยายนนี้ ณ ศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาตินงนุชพัทยา
ในครั้งนี้ที่มีการลงทุนในอุตสาหกรรมใหม่ๆในประเทศไทยจำนวนมากเนี่ยก็เป็นโอกาสที่ดีอย่างยิ่งที่ จะมีการซื้อชิ้นส่วนในประเทศมากขึ้นนะครับ แล้วเราก็เห็นว่าเป็นโอกาสสำคัญที่จะนำพาเอาผู้ประกอบการไทยเนี่ยมีการผลิตชิ้นส่วนที่มีคุณภาพ แล้วก็มีมาตรฐานระดับโลกไปอยู่ใน global supply chain แล้วก็ช่วยทำให้ supply chain ในประเทศไทยเนี่ยมีความแข็งแกร่งมากขึ้นด้วยนะครับ
จากการดำเนินกิจกรรมปั้นนักธุรกิจเกษตรอุตสาหกรรมของดีพร้อมครอบคลุมพื้นที่ทั่วประเทศเพื่อเสริมความรู้อย่างเข้มข้นในกิจกรรมสัมพันธ์เชื่อมโยงเครือข่ายเทคนิค pitching และการฝึกปฏิบัติการการนำเสนอธุรกิจอย่างทรงพลังคัดกรองจนได้สุดยอดนักธุรกิจอุตสาหกรรม 30 รายเข้าร่วมกิจกรรมอบรมความรู้เชื่อมโยงเครือข่ายพร้อมมอบวุฒิบัตร The Best of the Best โดยมุ่งหวังพัฒนาศักยภาพและเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันภาคเกษตรอุตสาหกรรมไทยให้เติบโตอย่างก้าวกระโดด
โครงการนี้เราได้พัฒนานักธุรกิจเกษตรเปลี่ยนจากเกษตรกรให้เป็นนักธุรกิจเกษตรตั้งแต่ปี 2563 นะครับพัฒนาไปแล้ว 6,000 กว่าคน ก็เลยมีกระบวนการคัดผู้ประกอบการมา เราเรียกว่า the best of the best นะครับมาให้เขาแสดงพลังแสดงฝีมือเขามีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างไร แล้วก็ธุรกิจเขาก้าวหน้าไปได้แค่ไหนครับก้าวต่อไปในปีหน้านะครับโครงการเราก็จะยกระดับขึ้นก็คือความเป็นฮีโร่จริงๆแล้วสิ่งสำคัญไม่ได้อยู่ที่การทำเกษตรโดยการเพาะปลูกแต่อยู่ที่การบริหารจัดการพื้นที่ในการเพาะปลูกเกษตรนั่นเองครับ
กลุ่มอุตสาหกรรมการจัดการเพื่อสิ่งแวดล้อมสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยผนึกภาคีเครือข่ายจัดงานใหญ่มหกรรมด้านสิ่งแวดล้อมและการจัดการของเสีย Invest Expo 2023 ภายใต้ธีมร่วมขับเคลื่อนสู่โลกที่ดีกว่าพร้อมร่วมมือและสนับสนุนนโยบาย4มิติของกระทรวงอุตสาหกรรมเพื่อผลักดันสู่ความสมดุลและยั่งยืนในภาคอุตสาหกรรมพร้อมฉลองครบรอบ 20 ปีของกลุ่มอุตสาหกรรมการจัดการเพื่อสิ่งแวดล้อมระหว่างวันที่ 4-6 ตุลาคมนี้ที่ Impact เมืองทองธานี
งานเอ็กซ์โปเนี่ยจะเป็นประโยชน์ต่อทั้งทางภาครัฐและภาคเอกชน สิ่งหนึ่งที่ได้แน่คือเราเห็นการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีเกี่ยวกับด้านสิ่งแวดล้อมนะเรื่องพลังงานนะครับควรจะต้องมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องเทคโนโลยีเทคนิคต่างๆในการจัดการของเสียด้วย
ที่งานนี้นะครับสิ่งที่เป็นปัจจุบันของประเทศไทยนะครับทางออกเกือบทุกอย่างที่เกี่ยวกับเรื่องสิ่งแวดล้อมเนี่ยและมีผู้ประกอบการในประเทศไทยอยู่เนี่ยเราพยายามรวบรวมมาอยู่ในงานนี้นะครับเราสามารถจะมาดูแล้วก็พูดคุยรวมไปถึงเจรจาจับคู่ธุรกิจในงานเช่นเดียวกันนะครับ
กรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศ DITP กระทรวงพาณิชย์เดินหน้ายุทธศาสตร์ส่งออกเต็มพิกัดรุกเปิดตัวโครงการเปิดประตูการค้าสู่ตลาดใหม่หนุนผู้ประกอบการบุกเอเชียกลางและนอร์ดิกตลาดใหม่ที่มีศักยภาพและกำลังซื้อสูงจัดในรูปแบบงานเสวนาออนไลน์ผ่านระบบซูมในหัวข้อคาซัคสถานประตูสู่ตลาดเอเชียกลางและนอร์ดิกตลาดที่ท้าทายสำหรับผู้ส่งออกไทยระดมทัพกูรูผู้เชี่ยวชาญถ่ายทอดองค์ความรู้แบบวิเคราะห์เจาะลึกแชร์ประสบการณ์ตรงพร้อมเคล็ดลับความสำเร็จจากผู้ส่งออกมืออาชีพยกระดับผู้ประกอบการด้านสินค้าไทยโกอินเตอร์
ตลาดเอเชียกลาง แล้วก็ตลาดกลุ่มประเทศนอร์ดิก เป็นตลาดที่มีศักยภาพค่ะ มีอัตราการขยายตัวที่สูงมาก ๆ ในปี 2565 นะคะ สินค้าศักยภาพในภูมิภาคเอเชียกลางเนี่ยประกอบไปด้วยยานยนต์ รถยนต์ อุปกรณ์และส่วนประกอบ สินค้าอาหารทะเล กระป๋องแล้วก็แปรรูปนะคะ เทรนด์สินค้าใหม่ที่มาแรงมากๆ ของกลุ่มประเทศนอร์ดิก ก็คือเขารักสุขภาพ รักสิ่งแวดล้อมนะคะ อยากจะให้ท่านผู้ประกอบการนะคะ ทั้งผู้ส่งออกเนี่ยไปทดลองตลาดใหม่ที่เป็นตลาด high-end ทั้ง 2 ตลาดนี้ค่ะ
เสร็จสิ้นอย่างเป็นทางการแล้วสำหรับการแข่งขันกีฬานักเรียนสังกัดกรุงเทพมหานครประจำปีการศึกษา 2566 ช้างน้อยเกมส์ครั้งที่ 34 ซึ่งดำเนินการแข่งขันตั้งแต่วันที่ 17 กรกฎาคม ถึง 11 สิงหาคม 2566 ที่ผ่านมา โดยใช้สนามแข่งขันทั้งสนามกีฬา ศูนย์เยาวชนกรุงเทพมหานครไทยญี่ปุ่นเขตดินแดง และสนามกีฬาในสังกัดกรุงเทพมหานครอื่นๆ จัดการแข่งขันกีฬาหลากหลาย รวมทั้งหมด 21 ชนิดกีฬา และ 1 กีฬาสาธิต โดยรางวัลเจ้าเหรียญทองได้แก่เขตกรุงเทพตะวันออกสร้างความสนุกสนานตลอดจนสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างคณะครูนักเรียนในสังกัดกรุงเทพมหานครได้รับเกียรติจากนายสานนท์หวังสร้างบุญรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเป็นประธานในพิธีปิดการแข่งขันและมอบถ้วยรางวัลให้แก่นักกีฬาสำหรับผู้ที่รักสุขภาพอยากดูแลใส่ใจเป็นพิเศษโดยเฉพาะผู้สูงวัยบริษัท Good Health Food จำกัดผู้นำเข้าผลิตภัณฑ์อาหารเสริมจากสหรัฐอเมริกาภายใต้แบรนด์ Melt Away เป็นผลิตภัณฑ์เสริมโปรตีนให้กับร่างกายสามารถทานได้ทุกเพศทุกวัยผ่านการรับรองจากองค์การอาหารและยาปลอดภัยไม่ใช่สารเติมน้ำตาลกำลังเป็นที่นิยมในกลุ่มนักกอล์ฟ
โปรตีนในร่างกายของผู้ที่อายุมากกว่า 45 ปีขึ้นไป เริ่มถูกสลายลงทุกวัน จึงสมควรจะต้องเสริมด้วยโปรตีน เพื่อให้รักษากล้ามเนื้อให้อยู่กับร่างกายให้นานที่สุด ตัวเมลโปรตีนตัวนี้เป็นผลิตภัณฑ์ที่ไม่มีน้ำตาล อีกตัวหนึ่งที่มีหญ้าหวานไม่มีผลกับน้ำตาลในเลือดเลย ผู้ที่เป็นเบาหวานทานได้ ผมจึงอยากจะแนะนำให้ผู้ที่เล่นกีฬาไม่ว่าแบดมินตันกอล์ฟเทนนิสกีฬาอะไรต่างๆ ที่ใช้กล้ามเนื้อ หรือไม่ได้เล่นกีฬาอายุ 45 ขึ้นไป สมควรจะทานฝากไว้ด้วยนะครับ
ดินเนอร์สุดหรูดื่มด่ำบรรยากาศสองฟากฝั่งริมแม่น้ำเจ้าพระยากับเรือสมัยริเวอร์ไซด์สำรองที่นั่งก่อนใครได้ที่โทร 088-190-8889
วันนี้หมดเวลาลงแล้วค่ะคุณผู้ชมสามารถติดตามกันได้ใหม่นะคะทุกเช้าวันเสาร์ทางททบ 5 ในรายการวิถีธรรมวิถีไทยรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะลาไปก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะ